สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่ ที่เข้ามาชมสดตอนนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่จะมาดูย้อนหลังด้วยนะคะ ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดในหัวข้อที่แบบว่าแพงมากเวอร์นะคะ แพงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ แล้วก็เป็นเรื่องที่ หลายๆคนนะแบบ ถามเข้ามาเยอะมากจริงๆ คือถามจริงมาเยอะมากแล้วแบบเหมือนเรากลายเป็นแบบว่าเรากลายเป็นกูรูเรื่องนี้ไปแล้วอะไรเงี้ยนะคะ อาอาจจะเป็นเพราะว่า ในส่วนที่แบบว่าเราใช้ แล้วมันก็ได้ผลกับชีวิตเรานะคะ เราก็เลย เขาก็เลยสนใจในเรื่องนี้นะ แล้วก็เรื่องนี้จิ๊กว่าเป็นแบบหลายๆเรื่องที่ทุกคนรู้สึกว่า อยากที่จะประสบความสำเร็จ อยากที่จะ มีชีวิตรักที่ดีนะคะ มีคู่ครองที่ดีนะคะ ตามหัวข้อเลยนะคะ หัวข้อวันนี้จะเป็นในเรื่องของอการใช้กฎแรงดึงดูดยังไงนะคะ ที่จะสะกดจิตนะ สะกดจิตนะคะ ก็คือสะกดจิตในที่นี้ก็คือสะกดความคิดของเรานั่นเองนะคะ ให้เราสามารถที่จะเจอผู้คำว่าผู้ในที่นี้นะที่จิ๊กใช้นะคะ ไม่ได้หมายถึงแค่ผู้ชายนะคะ แต่หมายถึงผู้ผู้ชายที่แบบว่าเจอผู้หญิงที่ดีด้วยนะ ผู้หญิงก็เจอผู้ชายที่ดีด้วยนะคะ อืม เอาล่ะ เดี๋ยวเราเริ่มที่หัวข้อวันนี้ที่เราจะไลฟ์กันเลยนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนคนไหนนะคะ สนใจก็มาตามย้อนหลังกันได้นะคะ ก็คือหัวข้อนี้นะคะ ก็คือการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ เพื่อจะสะกดจิตนะ สะกดจิตในที่นี้ก็คือเหมือนสะกดตัวเรานะคะ ให้ความคิดเรานั้นนะคะ สามารถที่จะสะกดแล้วก็กำหนดชีวิตเราได้นะคะ วันนี้หัวข้อแรกที่จะพูดในวันนี้ก็คือของการเรื่องเรื่องของการหาหาคู่ชีวิตหรือหาคู่ครองที่ดีนะคะ เบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันก่อนนะคะ ลองลองสำรวจดูตัวเองก่อนนะ ว่าเราเป็น บุคคลหรืออยู่ในสองกลุ่มนี้หรือเปล่านะคะ หรือเราอยู่ในกลุ่มไหนนะ ก็คือเดี๋ยวจิ๊กจะให้สองอันนะคะ ก็คืออย่างนี้ค่ะ ทุกวันนี้มันจะมีคนที่อยากที่จะมีคู่ครองรู้สึกว่าเออการความสุขจากการที่เรามีคู่ครองเนี่ยมันคือความสุขของเราจริงๆนะคะ กับสองก็คือคนที่รู้สึกว่า เขา ความสุขในชีวิตของเขาจริงๆเนี่ยก็คือการที่เขาได้ อยู่คนเดียวหรือว่าการที่แบบไม่ได้มีภาระไม่ได้มีแบบว่าสัมพันธภาพกับใครอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราต้องแยกให้ตัวเองให้ออกก่อนนะว่าเราอ่ะจัดอยู่ในกลุ่มคนกลุ่มไหนนะคืออย่างนี้ค่ะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่ค่ะจุดตั้งต้นของเราอ่ะควรจะเป็นควรจะต้องเป็นจุดตั้งต้นของความสุขนะคะถ้าวันนี้เรามีความสุขอะค่ะความสุขที่เราจะได้ทำนะความสุขที่เราจะความสุขจะนำพาเรานะคะไปถึงกับเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้จริงๆนะคะดังนั้นค่ะตอนนี้สิ่งแรกที่จะต้องทำคือสำรวจตัวเองก่อนนะคะคือบางคนน่ะอยากที่จะแบบเอออยากฉันอยากจะมีแฟนอยากจะมีคู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเออเพราะว่าอยากจะทำให้มันให้มันตามกระแสหรือว่าเราอยากจะทำให้ เอ่ออยากจะทำเพราะว่าเห็นคนนั้นทำเห็นคนนี้ทำแล้วมันดูดีเห็นคนนี้มีแฟนแล้วฉันก็อยากมีแฟนด้วยเห็นคนนี้มีคู่ครองที่ดีฉันก็อยากมีด้วยอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วว่าความสุขของคุณจริงๆอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้เป็นความสุขจากการมีคู่ครองดังนั้นนะคะคุณต้องถามใจคุณก่อนนะสิ่งแรกเลยก็คือต้องถามใจคุณก่อนนะคะว่าคุณจัดอยู่ในกลุ่มไหนนะกลุ่มแรกก็คือ ความสุขจากใจลึกๆของคุณจริงๆคือคุณอยากจะมีคู่กับสองก็คือ จริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้อยากจะมีหรือคุณก็มีความสุขได้โดยที่คุณไม่ต้องมีใครก็ได้เออ แล้วแต่ว่าบางทีอารมณ์ชั่วขณะที่มาก็คืออารมณ์ที่แบบรู้สึกว่า ฉันจะต้องมีเพราะว่าฉันเห็นคนอื่นมีอะไรเงี้ยนะคะดังนั้นสำรวจตัวเองให้ได้ก่อนนะคะแล้วพอเราสำรวจตัวเองได้แล้วว่าความสุขของเราเกิดขึ้นจากสิ่งไหนจริงๆนะคะแล้วก็เดินทางออกตามหามันนะคะ สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องมีนะคะแล้วเราต้องสะกดตัวเราเองให้ได้ก่อนนั่นก็คือความมั่นใจนะคะ ความมั่นใจอ่ะเป็นพื้นฐานของความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะคะแต่เป็นพื้นฐานของความสำเร็จในทุกอย่างทุกสิ่งทุกอันทั้งเรื่องของการงานคู่ครองการเงินในเรื่องของความสุขทุกอย่างเลยนะคะก็จะมาจากความมั่นใจแล้วก็เรื่องการเลือกคู่เนี่ยก็มาจากความมั่นใจด้วยนะคือสิ่งแรกเลยที่เราต้องมีคือเราต้องเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองก่อนถ้าสมมติว่าวันเนี้ยคุณน่ะตั้งสเปคไว้ในใจคุณแล้วว่าคุณอยากจะมีแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วคุณขาดซึ่งความมั่นใจคือคุณเองก็ไม่ได้เชื่อมั่นในตัวคุณเองว่าคุณจะคุณสามารถที่จะได้สิ่งนั้นมาคุณก็จะไม่มีทางได้มันมาดังนั้นนะคะ คุณจะต้องเริ่มต้นจากความมั่นใจคุณจะต้องเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองก่อนคุณจะต้องรู้สึกก่อนว่า คุณชื่นชมตัวคุณเองแล้วคุณก็มีเป็นคนเป็นคนเจ๋งคนหนึ่งอ่ะเป็นคนเป็นคน อ่ะเป็นคนสวยเป็นคนเก่งเป็นคนเจ๋งคนหนึ่งที่ฉันจะสามารถที่จะได้ผู้หญิงดีๆหรือฉันจะสามารถที่จะได้ผู้ชายดีๆเข้ามาแบบในชีวิตฉันได้อะไรประมาณนี้คุณจะต้องมีความเชื่อมั่นก่อนสิ่งแรกเลยนะคะคุณต้องมีความเชื่อมั่นในตัวคุณเองก่อนว่า คุณเป็นคนที่เป็นคนที่ดีพร้อมที่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการมาก่อนแรกนะคะผ่านไปแล้วนะคะก็คือหนึ่งคุณต้องมีความเชื่อมั่นในตัวคุณเองนะคะเชื่อมั่นว่าคุณจะต้องได้ในสิ่งที่มันดีที่สุดในชีวิตคุณนะเชื่อมั่นก็คือในที่นี้หมายถึงความมั่นใจในทุกอย่างนะคะเอ่อจะบอกว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะไม่มีคำว่าสวยที่สุดนะไม่มีคำว่าหล่อที่สุดนะคะถ้าคุณมองจากรูปลักษณ์นะทุกคนค่ะมี character ที่เป็นของตัวคุณเองนะแล้วก็จะมีกลุ่มของใครสักคนหนึ่งอะที่เขารักหรือว่าชอบในในลักษณะของผู้หญิงหรือว่าผู้ชายแบบนี้อย่างนั้นนะคะข้อที่สองนะคะนั่นคือคุณจะต้องมีสเปคของคุณนะคุณคุณจะต้องมีมาตรฐานในใจอะ เออสิ่งแรกเลยอะถ้าถ้าคุณไม่สามารถที่จะเชื่อมั่นในตัวเองได้อะคุณจะไม่มั่นใจกับมาตรฐานหรือว่าเอ่อหรือว่าสเปคอะที่คุณคาดหวังไว้นะดังนั้นถ้าคุณมีความเชื่อมั่นแล้วคุณสิ่งที่สองที่คุณจะมีได้คือคุณจะรู้แล้วว่าโอเคในเมื่อมาตรฐานฉันขนาดเนี้ยเออสิ่งที่ฉันจะได้รับมามันควรจะต้องขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็จะบอกว่า เรื่องของมาตรฐานเนี่ยนะคุณจะต้องไม่ลดมาตรฐานคุณลง ต่อให้หนึ่งสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยที่จะเจอบ่อยๆเลยคือพออายุมากขึ้นแล้วเนี่ยคุณจะชอบลดมาตรฐานคุณลงคุณจะชอบรู้สึกว่าฉันเนี่ยเห็นไหมความมีคุณค่าในตัวคุณมันจะเริ่มลดลงพออายุมากขึ้นคุณจะรู้สึกว่า เอออ่ะ อ่ะเท่านี้แหละสามสิบกว่าแล้วสามสิบห้าแล้วไม่เอาดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ จะบอกว่าไม่ต้องลดมาตรฐานคุณลงนะให้คุณตั้งสเปคไว้ในใจคุณเลยคุณกำหนดคุณกำหนดสิ่งที่คุณต้องการไว้ในใจคุณเลยแล้วก็โฟกัสกับมันแล้วก็โฟกัสกับสิ่งนั้นหมายถึงคำว่าโฟกัสหมายถึงว่าไม่ได้แบบชีวิตนี้ใช้ชีวิตโดยที่การมองหาแต่ผู้ชายหรือว่าผู้หญิงอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะคือคำว่าโฟกัสหมายถึงว่า เมื่อเวลาที่มีใครสักคนหนึ่งเดินทางผ่านเข้ามา ใช่เมื่อมีใครสักคนหนึ่งเดินผ่านเดินทางเข้ามาในชีวิตคุณนะคะคุณจะต้องสโครปแล้วก็จะต้องตั้งจิตคุณให้มั่นว่าคุณต้องการที่จะได้รับในสิ่งไหนได้รับในสิ่งไหนฝังชิปลงไปในหัวสมองคุณเลยว่าแบบนี้แหละที่ฉันต้องการคนแบบนี้แหละที่ฉันต้องการ หลังจากนั้นเนี่ยพอสเปคคุณมันชัดเจนแล้วอะคุณฝังชิปเข้าไปในหัวสมองคุณอะแล้ว แล้วเมื่อชิปของคุณอะมันเริ่มทำงานมันเริ่มสั่งการอะมันเหมือนอารมณ์แบบเหมือนแบบเหมือนเวลาคุณคุณยิงเพจอะเออเหมือนเวลาคุณยิงเพจแล้วคุณกำหนดกลุ่มเป้าหมายในชีวิตคุณอะ ชีวิตคุณจะดึงดูดเอาแต่สิ่งนั้นหรือหรือสมมุติว่าอ่าคุณชอบแบบผู้ชายแบบอารมณ์แบบมาดนักธุรกิจอะไรประมาณเนี้ยเอออารมณ์แบบมาดนักธุรกิจ ผู้ชายเหล่าผู้ชายเหล่าเหล่านี้ก็จะดึงดูดเข้ามาในชีวิตคุณดึงดูดเข้ามาในชีวิตคุณมันจะหมุนเวียนเปลี่ยนเข้ามาในชีวิตคุณแล้วเวลาที่คุณมองอ่ะสายตาคุณอ่ะคุณก็จะชอบมองไปเจอแต่ผู้ชายเหล่านี้สังเกตดูตัวเองไหมอ่ะลองไปสังเกตดูตัวเองก็ได้นะคะถ้าวันนี้ ได้วันนี้คุณมีสเปคที่ชัดเจนนะคุณมีสเปคที่ชัดเจนแล้วคุณฝังชิปเข้าไปในหัวคุณนะคุณลองพิสูจน์ดูก็ได้ในหนึ่งเดือนนะ คนที่จะเข้ามาคุยกับคุณน่ะก็จะเป็นผู้ชายที่คุณฝังชิปไว้นั่นแหละหรือผู้หญิงก็ตามนะเออผู้ชายที่แบบชอบผู้หญิงคนเนี้ยมันมันเหมือน มันเหมือนชิปที่คุณฝังไว้อะที่เหมือนคุณส่งแบบส่งอ่าเขาเรียกอะไรอะส่งคุณสมบัติอะเวลาที่คุณยิง ad ใช่ไหมหรือว่าคุณเวลาที่คุณปล่อย ad อะไรเงี้ย แล้วมันจะดึงดูดแต่สิ่งนั้นอะสายตาคุณอะมันจะมองไปเจอแต่สิ่งนั้น มันจะเป็นมันจะเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์แล้วก็แปลกมากหลังจากนั้นนะคะพอเมื่อคุณเริ่มแบบ โลกเนี้ยมันโลกของคุณอะมันเริ่มมองไปแต่สิ่งที่รู้สึกว่าคุณอยากจะมองคุณอยากจะมองคุณอยากจะมองมันก็จะเริ่มดึงดูดเอาสิ่งนั้นอะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะสิ่งนั้นก็จะเริ่มดึงดูดเข้ามาในชีวิตคุณจะเริ่มมีคน ที่มันตรงสเปคคุณ ในหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างสมมุตินะคุณมีอยู่ห้า ห้าอย่างนะในในเรื่องนั้นอะสิ่งแรกเลยที่คุณจะเจอก็คือคุณจะเจอแบบผู้ชายที่เป็นลักษณะเนี้ย ผู้ชายที่เป็นลักษณะเนี้ยหรือผู้หญิงอะที่เป็นลักษณะเนี้ยมองไปทางไหนก็เออรู้สึกว่าเห็นแต่สิ่งเนี้ยมองไปทางไหนก็รู้สึกว่าเห็นแต่สิ่งเนี้ยมองไปทางไหนก็รู้สึกว่าเห็นแต่สิ่งเนี้ยเอออย่างเงี้ยลองลองไปทำดูนะคะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆข้อที่เอ่อแล้วก็หลังจากนั้นนะหลังจากที่คุณมองมองเห็นแต่สิ่งนั้นแล้วนะสิ่งที่จะตามมาอีกอันหนึ่งก็คือเขา เอ่อหลังจากนั้นเนี่ยจะเริ่มมี สิ่งแปลกใหม่เกิดขึ้นในชีวิตคุณคือ คนเหล่านั้นเนี่ยที่คุณเริ่มมองเห็นมองเห็นมองเห็นใช่ไหมในสเปคที่คุณวางไว้ที่เป็นแบบว่ารูปลักษณ์นะ ต่อไปมันจะเริ่มเข้ามาคุยกับคุณเอ่อเริ่มเข้ามาคุยกับคุณแล้ว ชีวิตคุณก็จะดึงดูดเอาแต่คนที่มีความคิดในลักษณะเดียวกันกับคุณแล้วก็ผลักคนที่ไม่คนที่มีความคิดซึ่งไม่คล้อยตามกับคุณออกไปแล้วมันจะคัดกรองเอา choice ในชีวิตของคุณตกตะกอนเป็น choice มาให้จนมันจะเหลือ choice ให้คุณเลือกแล้วมันจะเป็นคำตอบที่มันถูกต้องที่สุดในชีวิตคุณ อืม นะคะ แต่สิ่งหนึ่งนะ ที่เราจะต้องเราจะต้อง เราจะต้องมีตลอดก็คือหนึ่งจิตตั้งต้นของคุณนะคะก็คือจิตตั้งต้นของคุณอ่ะจะต้องจะต้องบริสุทธิ์นะคำว่าบริสุทธิ์ในที่นี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณจะต้องสโครปโฟกัสในสิ่งนั้นชัดเจนและคุณเองก็ต้องเป็นคนที่มีคุณค่าที่จะคู่ควรกับสิ่งนั้นเข้าใจไหมคือคือเราต้องเป็นคนดีก่อนเข้าใจไหมคะหมายถึงว่าจุดตั้งต้นหรือว่าจิตตั้งต้นของเราก็ต้องเป็นสิ่งที่ดีก่อนเราก็จะไม่ได้คิดไม่ดีหรือว่าคิดจะไปหลอกเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย อันเนี้ยคือเราคิดไม่ดีแล้วคือคือแค่ถ้าเราคิดว่าเราจะหลอกนะ สมองเราอ่ะมันก็จะไม่มันมันจะไม่รู้หรอกว่า เราตั้งใจจะไปหลอกคนอื่นแต่สมองเรามันจะมันจะคิดแค่คำว่าหลอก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  แล้วมันก็จะไปดึงเอาผู้ชายที่หลอกคุณเข้ามาในชีวิตคุณด้วยเอออย่างนั้นเลยนะคะ คือแต่วันนี้ถ้าคุณอ่ะจิตตั้งต้นคุณอ่ะแบบเป็นสิ่งที่แบบว่าใสสะอาดบริสุทธิ์นะใสสะอาดบริสุทธิ์นะคะ เวลาที่คุณตั้งเป้าหมายในหัวสมองคุณไว้ได้อะเหมือนแบบว่า shift card คุณอะมันไม่มีอะไรเลยอะมันมันเป็นจิตที่บริสุทธิ์จริงๆเนี่ยพอคุณเปิดข้อมูลอะไรลงข้อมูลใหม่ไปอะมันก็คือมันก็คือจะ scope ไปได้อย่างชัดเจนมากที่สุดนะคะข้อที่สามเรื่องนี้สำคัญ สำคัญคืออะไรคือเวลาที่เราจะสามารถใช้กฎแรงดึงดูดตรงนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะก็คือคุณจะต้องปล่อยจิตให้ว่าง คำว่าปล่อยจิตให้ว่างหมายความว่าอะไร คือมีหลายคนมากมาปรึกษาจิ๊กเรื่องของแบบทำไมล่ะ ทำไมฉันถึงต้องเจอแต่คนไม่ดี ทำไม ทำไมคนที่ฉันคิดไว้ต้องเป็นเหมือนกัน ทำไมฉันเคยผิดพลาดเรื่องนี้ แล้วฉันต้องมาผิดซ้ำ ทำไมผู้ชายที่แบบชอบหลอกฉันมันก็ตามมาหลอกหลอนฉัน ทั้งๆที่ฉันก็พยายามที่จะคิดดีแล้ววางสเปคแล้วนะ ฉันก็เชื่อมั่นในตัวเองแล้วนะ ฉันก็วางสเปคมันชัดเจนแล้วนะ แต่คุณยังทิ้งอดีตไม่ได้เลย คุณยังทิ้งอดีตไม่ได้เลยนะคะ อดีตที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นตราบาปในใจฉันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีในใจฉัน มันเป็นความผิดพลาดรุนแรงร้ายแรงในใจฉัน ทิ้งมันไปยังไม่ได้ คุณไม่มีทางเริ่มต้นใหม่ได้ นั่นมันก็เหมือนแบบว่า ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือเหมือนซิมการ์ดคุณอะมันมีข้อมูลเก่า มันมีขยะเก่าอยู่แล้วอะเออ แล้วคุณก็เอาแล้วคุณก็เอาข้อมูลใหม่ไปลงอะบางทีแบบจักรวาลแม่งงงว่าแบบ เออ ข้อมูลที่แบบมึงต้องการจริงๆคืออะไรวะ อะไรประมาณเนี้ย เข้าใจไหมคะ ดังนั้นค่ะ คุณจะต้องปล่อยวางอดีตทิ้งมันไปให้ได้ก่อน ปล่อยจิตคุณให้ว่างก่อนนะคะ ปล่อยจิตคุณให้ว่างก่อน ใช้วิธีการที่จะทำให้จิตว่างได้ดีที่สุดนะ ที่จิ๊กแบบรู้สึกว่ามัน work นะคะ ก็คือคุณจะต้องให้เวลากับตัวคุณเอง ได้เคลียร์ใจก่อน บางคนนะคะ ชอบมากเลย คือบางคนบางคนเป็นโรคขี้เหงาอะเออ บางคนเป็นโรคขี้เหงา คือแบบ ไม่ได้ ฉันอยู่คนเดียวไม่ได้จริงๆ ฉันจะต้องแบบว่ามีใครมาอยู่กับฉันด้วย ฉันรู้สึกว่าฉันอยู่คนเดียวไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวอะไรประมาณนี้ชีวิตฉัน ไม่ ฉันไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่คนเดียว อ่า อะไรประมาณนี้นะคะ คนเหล่านี้ชอบจะผิดพลาดซ้ำซ้อน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะคุณยังไม่ได้เคลียร์ใจคุณเลยอะ อืม คุณยังไม่ได้เคลียร์ใจคุณออกไปเลยอะคุณยังไม่ได้เคลียร์ในสิ่งที่มันเป็นขยะเก่าที่มันค้างค้างคาอยู่ในอยู่ในใจคุณออกไปเลย คือคุณผิดพลาด คุณรู้สึกว่าคุณแบบเศร้าหรือว่าพลาดในอดีตมาแล้วอะอดีตนั้นมันยังย้ำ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 บางคนบอกว่าเอาก็เก็บมันเป็นบทเรียนไง ฉันจะได้ไม่เดินพลาดอีก ไม่ต้องค่ะ คุณมีความสุขอยู่กับปัจจุบัน คุณเก็บมาเป็นบทเรียนในชีวิตได้ ในที่นี้หมายความว่าให้คุณมีความฉลาดทางด้านปัญญามากขึ้นในการที่จะมองคนให้ออก ว่าคนนี้มาในลักษณะดีหรือไม่ดี แต่ไม่ได้เก็บไว้เพื่อที่จะเป็นอดีตแล้วก็ย้ำซ้ำเติมตัวเองไปเรื่อยๆ ไม่ใช่นะคะ ต้องแยกให้ออกนะ ดังนั้นนะคะ ตอนนี้ คุณจะต้องเคลียร์ใจคุณให้ได้ก่อนนะ เคลียร์กับอดีตที่ผ่านมาก่อน เออ เรื่องเก่าเรื่องที่เคยผิดพลาดในอดีต บางคนนะคะ โดนผู้ชายหลอก บางคนโดนผู้หญิงหลอก รักซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศ บางคนโดนทำร้ายมา บางคนรู้สึกว่าความรักครั้งเก่าไม่ไม่ลงตัวไม่โอเค ไม่คลิกไม่ล็อกกันอะไรอย่างเงี้ย ทัศนคติไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย เคลียร์มันออกให้หมด วันนี้ถ้าจะเริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ คุณจะต้องเคลียร์ใจคุณในสิ่งเหล่านั้นให้มันหมดไปก่อน เออ เคลียร์ให้หมดไปก่อนนะคะ ให้ให้ไอตัวการ์ดของคุณอะมันมันเป็นพื้นที่ว่างก่อน สิ่งหนึ่งที่มันใช้ได้ดีคือการใช้เวลาอยู่กับตัวเอง อยู่กับตัวเอง แล้วก็ ปล่อยวางความคิดเหล่านั้นลง คิดว่าวันนี้ฉันจะเริ่มต้นใหม่ ฉันจะโฟกัสแล้วก็มองไปใหม่ ให้มันเจอในสิ่งที่มันใช่ที่สุดแล้วก็ดีที่สุดสำหรับตัวฉันเท่านั้น ฉันจะไม่คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีต ที่ฉันเคยจะเสียใจผิดหวังมากมายแค่ไหน แต่วันนี้สิ่งอดีตน่ะคุณใช้มันเพื่อที่จะให้คุณมีปัญญาที่สว่างสดใสมากขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะ ข้อที่สามนะที่จะบอกก็คือจงใช้เวลาอยู่กับตัวเองก่อนที่จะเริ่มความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะอย่าการ์ดของคุณนะคะ ให้มันเป็น กระการ์ดที่แบบว่าที่สะอาดแล้วก็ที่ ที่ที่ไม่มีข้อมูลเก่าค้างคานะ เพื่อที่คุณเติมข้อมูลใหม่ลงไปอ่ะแล้วมันจะใช้งานได้ work ที่สุดได้ดีที่สุดนะคะ อืม อันนี้ข้อที่สามนะคะ แล้วก็ข้อที่สี่นะคะ คือหลายคนน่ะอยากจะได้คนดี คนเก่ง เออ อยากจะได้คนดี ฉันอยากจะได้คนดี คนเก่ง คือคุณต้องมองว่าถ้าคุณอยากจะได้คนที่เป็นลักษณะยังไงอ่ะ คุณจะต้องเป็นแบบนั้น ถ้าวันนี้อยากได้คนเก่งอ่ะ ฉันเก่งหรือยัง ถ้าวันนี้อยากได้คนดี เป็นคนซื่อสัตย์ ไม่ไม่วอกแวก คุณเป็นอย่างนั้นหรือยัง ส่องกระจกอ่ะ ให้มันเห็นคนคนนั้นอยู่ในกระจกเลยอ่ะ หรือคุณส่องกระจกไปแล้วให้คุณเห็นเงาของคนคนนั้นอ่ะ อยู่ในอยู่ในกระจกนั้น คุณทำแบบนั้นได้หรือยัง วันนี้ตั้งสเปคไว้ซะสูงเชียแต่ตัวคุณเองอ่ะ คุณมีหนึ่งคุณมีความซื่อสัตย์หรือยัง อยากได้คนดีอ่ะ คุณเป็นคนดีหรือยัง เออ อยากได้คนเก่งอ่ะ คุณเป็นคนเก่งหรือยัง ทำตัวคุณเองอ่ะ ให้มันให้มันสมกับสิ่งที่คุณจะได้รับมา ให้สมกับที่จักรวาลจะเหวี่ยงใครสักคนหนึ่งอ่ะ เข้ามาในชีวิตคุณ แล้วมันแล้วมันคู่ควรกัน เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าไม้จะไม่ดึงดูดเหล็กค่ะ ถูกไหม ไม้กับเหล็กไม่ดูดกันอยู่แล้ว มันเป็นไปไม่ได้ มันคนละธาตุกันน่ะ เออ ดังนั้นเวลาที่จักรวาลเขาจะส่งอะไรมาให้คุณน่ะ เขาก็จะต้องส่งธาตุที่มันตรงกับคุณมาให้คุณน่ะ ไม่ใช่ ฉันกำหนดทุกอย่างแล้วเนี่ยฉันแบบโคตรมั่นใจในตัวเองเลยฉันคิดสเปคฉันชัดเจนแล้วฉันเคลียร์อดีตฉันได้แล้วแต่เขาจะไม่ส่งในสิ่งที่มันไม่ใช่ไทส์เดียวกันหรือว่าธาตุเดียวกันนะมาให้คุณเพราะว่า เพราะว่าไม้ไม้กับเหล็กไม่มีทางดึงดูดกันได้มันอยู่คนละธาตุกันอยู่แล้วถูกไหมคะดังนั้นคุณก็ต้องถ้าคุณอยากจะเป็นในลักษณะไหนคุณอยากจะได้ในลักษณะไหนคุณก็จะต้องเป็นคนแบบนั้นคุณก็จะต้องพัฒนาตัวเองให้คุณเป็นคนแบบนั้นนะคะ หรือการที่ เอาง่ายๆเลยหรือการที่สมมุติว่าวันนี้คุณอยากจะมีลักษณะยังไงอะแล้ว คุณก็ต้องเอาตัวของคุณเองอะไปวางไว้ในสิ่งสิ่งนั้นที่มันสมควรหรือว่าคู่ควรกับคุณ เราก็พัฒนาตัวเราเองโดยการที่เราอะเอาตัวเราเองอะไปวางไว้ในสังคมใหม่ๆบ้างเออไปวางไว้ในสังคมใหม่ๆบ้างแล้วเราก็รู้สึกว่าคุณค่าในตัวเราเองมันก็เพิ่มมากขึ้นไปอีกทีนี้มันก็เพิ่มมากขึ้นไปอีกยิ่งเรายิ่งเรารู้สึกว่าเราเพิ่ม skill ของเราหรือว่าทักษะของเราบางอย่างได้เพิ่มมากขึ้นนะคุณค่าคุณก็จะเพิ่มไปอีก แล้วสเปคที่เราวางไว้หรือว่าสิ่งหรือว่าคนคนนั้นอะที่เราคาดหวังไว้อะเราก็รู้สึกว่าเรามีค่า คือเราอยู่ในกลุ่มที่เราสามารถที่จะ ที่จะ ที่จะดึงดูดกันได้แล้วอะไรประมาณเนี้ยเราเปลี่ยนจากไม้อะเราเป็นเหล็กแล้วที่จะดึงดูดเหล็กซึ่งมันเป็นธาตุเดียวกันได้แล้วอะเออแล้วจักรวาลก็จะเหวี่ยงกับสิ่งนั้นมาให้เรานะคะลองทำลองทำดูนะจริงว่ามัน สำหรับตัวจิ๊กเองนะคะคือมัน work มากเลยคือมันเป็นการสะกดสะกดจิตเราเองแล้วก็เป็นเป็นการที่เราพัฒนาตัวเราเองอะให้เรามีค่าคู่ควรได้รับกับสิ่งนั้นมานะคะคือถ้าวันนี้คุณมองหาสิ่งไหนอะคุณก็จะได้รับสิ่งนั้น ถ้าวันนี้คุณพยายามสร้างสิ่งไหนอ่ะคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันไม่ใช่แค่ทักษะในชีวิตคุณนะมันไม่ใช่แค่อาชีพที่คุณจะสามารถพัฒนาได้แต่ถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนความคิดคุณอ่ะให้คุณเป็นคนที่มีความคิดยังไงอ่ะผลลัพธ์ของมันก็จะเป็นแบบนั้นเออก็จะเป็นแบบนั้นในเรื่องคู่ครองก็เหมือนกันถ้าวันนี้ คุณอ่ะ คุณกำหนดจิตของคุณอ่ะให้คุณให้คุณโฟกัสหรือว่าดึงดูดสิ่งไหนได้ มันก็จะดึงดูดสิ่งนั้นมาให้คุณเหมือนวันนี้คุณพยายามพัฒนา skill หรือว่าทักษะในเรื่องของการงานเพื่อที่คุณเพื่อที่คุณจะได้งานที่ดีขึ้นใช่ไหมเออเพื่อที่คุณจะได้งานที่ดีขึ้นดังนั้นคุณก็ต้องใส่ความรู้สึกใส่เขาเรียกอะไรใส่ความรู้สึกใส่เวลาใส่การพัฒนาตัวเองทุกอย่างทุกสิ่งเพื่อที่จะให้ได้สิ่งที่คุณต้องการมา เอ่อการเลือกคู่ครองก็เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวสรุปให้นะคะสรุปให้ท้ายคลิปเลยละกันนะเพราะว่าเดี๋ยวจะจบละ ข้อแรกนะคะคือคุณจะต้องเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะคือเชื่อก่อนว่าฉันเป็นคนที่มีคุณค่าคู่ควรนะคะเหมือนที่บอกไปความเชื่อมั่นอ่ะเป็นพื้นฐานของความสำเร็จในทุกด้านเลยนะคะดังนั้นคุณต้องเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองก่อนนะคะข้อที่สองค่ะคือคุณจะต้องตั้งสเปคของคุณอ่ะกำหนดออกมาเลยให้มันชัดเจนสโคปลงไปให้มันชัดเจนเลยนะคะข้อที่สามคือเคลียร์ใจของคุณให้ได้ก่อนนะเคลียร์ memory card ในใจของคุณให้มันเป็นพื้นที่ที่มันที่มันสะอาดปลอดโปร่งก่อนนะคะเพื่อที่คุณจะฝังชิปใหม่เข้าไปข้างในได้ถ้าวันนี้จิตยังวนเวียนอยู่ว่าฉันเคยโดนหลอกมาฉันเคยโดนทิ้งมาฉันเคยโดนทำร้ายมา จักรวาลน่ะมันจะไม่เข้าใจกับคำว่าเคยหรือไม่เคยหรือว่าไม่ไม่อะไรอย่างเงี้ยมันจะมันมันจะคิดแค่ว่าสมมุติวันนี้คุณคิดว่าฉันเคยโดนทำร้ายมาฉันเคยโดนหลอกมามันก็จะคิดแต่ว่าโดนหลอกโดนทำร้ายโดนหลอกโดนทำร้ายโดนหลอกโดนทำร้ายฝังอยู่ข้างในเนี้ย มันก็จะดึงดูดเอาแต่สิ่งสิ่งนั้นอะเข้ามาเหมือนมันยังมีขยะเก่าในใจอะแล้วคุณก็จะสมมุติว่าคุณยังมีขยะไอ้ตรงที่โดนโดนโดนทำร้ายโดน โดนทำร้ายโดน โดนหลอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วคุณฝังไอ้ไอ้ตัวคนนิ่งคนใหม่ลงไปอ่ะไอ้สองสองอันเนี้ยยังลืมไม่ได้เลยยังตัดทิ้งไม่ได้เลยยังเคลียร์ไม่ได้เลยมันก็จะมันก็จะเอาคุณสมบัติของคนคนเนี้ยดึงเข้ามาในชีวิตคุณด้วยดังนั้นนะคะเคลียร์ใจให้ได้ก่อนนะเคลียร์เคลียร์ออกไปให้ได้ก่อนนะคะแล้ว ค่อยตั้งจุดตั้งต้นจุดกำกำเนิดหรือว่าตั้งต้นสิ่งที่เราคาดหวังใส่ชิปลงไปใหม่ฝังชิปลงไปใหม่ใส่ข้อมูลลงไปใหม่แล้วมันจะเห็นผลได้ชัดเจนแล้วก็แล้วก็เห็นผลได้เร็วแล้วก็ชัดเจนที่สุดนะคะข้อสุดท้ายนะคะคือข้อสี่นะคุณจะต้องเอ่อให้เวลากับตัวคุณเองนะคะในการพัฒนาตัวคุณเองด้วยนะคะก็คือ แบบ พยายามเอาตัวเองอะไปวางไว้ในสังคมใหม่ๆด้วยนะคะแล้วก็พยายามเปิดโอกาสให้ตัวเองอะได้รับกับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามานะจักรวาลก็จะได้มีพื้นที่ในการที่จะเหวี่ยงในการที่จะเหวี่ยงสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตคุณให้คุณนะคะแล้วก็ คุณก็จะต้องเอ่อ จะต้องเปลี่ยนตัวเองอะให้เป็นสิ่งที่มัน ดึงดูดกับสิ่งที่คุณต้องการด้วยนะคะเหมือนที่จิ๊กบอกไปก็คือถ้าอยากได้คนดีก็ต้องเป็นคนดีถ้าอยากได้คนซื่อสัตย์ก็ต้องเป็นคนซื่อสัตย์ถ้าอยากได้คนเก่งคุณก็ต้องเป็นคนเก่งด้วยนะคะดังนั้นนะคะเขาเอ่อเขาเขาจะไม่ จะไม่มีทางที่เหล็กจะดูดกับไม้เนาะเป็นไปไม่ได้เนาะมันก็ต้องเหล็กกับดูดดูดกับเหล็กใช่ไหมคะดังนั้นนะคะก็ สี่ข้อง่ายๆนะคะที่วันนี้นะคะคือคืออยากจะแชร์ให้นะทุกคนน่ะอยากมีชีวิตที่ดีทุกคนน่ะอยากมีคู่ชีวิตที่ดีทุกคนอยากจะมีความสุขในชีวิตอันนี้เป็นสิ่งที่ คือมันเป็นความจริงเลยนะแล้วมันก็คือความทุกข์กับความสุขแม่งโคตรต่างกันเลยอะคือ feeling แบบข้างในมันโคตรต่างกันเลยอะเราเข้าใจเลยนะคะดังนั้นอยากจะให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตนะอยากจะให้ทุกคนเจอคนที่ดีๆนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ยังไงพูดดีพูดไม่ดีก็ยังงงๆอยู่นะเอาเป็นว่าเป็นไลฟ์แรกแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะพยายามพัฒนาเรื่องของเรื่องของหัวข้อคอนเทนต์นะให้มันดีขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ